สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Blood Strike นะครับผมและในคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มกาชา skin ใหม่ของ พี เก้าสิบ นะครับในรอบที่แล้วที่ผม pre-order ไปนะครับก็คือ พี เก้าสิบ กระบอกนี้นะครับผมราคา สามสิบห้า บาทรอบที่แล้วเรา pre-order ไปแล้วเราก็กดรับเลย มาเป็นตั๋วนะครับอ๋อก็คือเราจะได้เปิดฟรีหนึ่งครั้งเหรอไม่เชิงฟรีหรอกก็สามสิบห้าบาทสามสิบเก้าบาทที่เราเปิดไปรอบที่แล้วเป็นการเปิดสิบครั้งนะครับผมเราก็จัดไปเลยละกันอ่ากาชาคริสตัล อ๋อมันเป็นกาชาคนดูไปครับ อ๋อต้องปล่อยมือด้วย อาร์ พี จี โอเค แล้วก็ Desert Desert สีเลือดที่เหลือก็เป็นของเป็นวันหมดเลยนะครับเจ็ดวันสามวันซื้อสิบแถมหนึ่งงั้นก็จัดไปเลยแล้วกันวันนี้มันต้องได้แล้ววะเปิดไปเลย โอ้ มีการันตีไหมเนี่ยแพ็คเนี้ยเหมือนจะไม่มีการันตีหรือเปล่าตอนนี้เรามีเหลืออยู่ สองพัน ทองนะครับก็จัดไปอีกหน่อยเลยละกัน สองพัน ทอง พี เก้าสิบ มันต้องมาสักอันแล้วป่ะไป โอเค เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ สีนี้สวยแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการเราต้องการ พี เก้าสิบ สีแดง โอเคไม่ได้ครับมันต้องมาสักหน่อยหรอวะ พี เก้าสิบ โอ้โห พี เก้าสิบ จริงแต่ Indigo ครับไม่เอาเราต้องเอาสีแดงเราได้ skin แทบครบแล้วมั้งคนดูในแพ็คก็จะมีอยู่สามปืนนะครับก็ตามนี้เลยนะครับมี Deagle แล้วก็อันนี้ปืนอะไรอะเก๊กซิกเหรอกิ๊กเก๊ก เออสักอย่างแล้วก็ พี เก้าสิบ นะครับแต่ว่ายังไม่ได้สักทีมันต้องมาสักครั้งหรอวะ อย่าเหมานะลูกไป หุยสีทอง สีทองอย่างนี้มัน Vector Indigo เขาวงกตโอ้ยังครับยัง เฮ้ยมานี่มาหนึ่งอันแล้วเป็นเก๊กโกเก๊กซิกนะครับโอเคได้มาแล้วหนึ่งอันนะครับหนึ่งชิ้นก็คือกระบอกนี้ของเรานั่นเองนะครับแต่ที่เราต้องการคือ พี เก้าสิบ ระดับ Ultra มันยากจังอะไปต่อเลยแล้วกันนะครับ อย่าบอกนะว่าเราต้องหมดตัว ไม่พออย่างนั้นเหรอ Indigo ครับ Indigo อีกแล้วเฮ้ยรอบนี้มาแน่มาแน่แต่ไม่รู้ปืนอะไร โอ้ย <laughs> มาแล้วครับ พี เก้าสิบ คริสตัลเลือดนะครับ บัตรคริสตัลนะครับผมเป็น พี เก้าสิบ แลต่อไป Eagle แดงเราได้มาแล้วเนาะที่เหลือเราก็ได้ครบแล้วครับ skin ที่เราได้มานะครับบอกเลยว่าโคตรเยอะเยอะแบบเยอะมากนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันได้อะไรมาบ้างแต่ว่าที่รู้คือเยอะมากนะครับก็คือ Indigo เนี่ยเยอะแทบทุกปืนเลยมั้งแล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นสีแดงๆนี่ Indigo SCAR Indigo ทุกปืนเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับสวยที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้เลยครับผมนี่ พี เก้าสิบ ที่เราตามหานะฮะเฮ้ย Indigo แล้วก็ผสม BloodCrystal ได้ด้วยเหรอเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมสีดำๆแล้วก็มีล้อมรอบด้วยสีแดงๆนะครับแต่ถ้าเราใส่ลายพรางเข้าไปต่อปุ๊บมันจะเป็น Indigo ผสม BloodCrystal นะครับผมบอกเลยว่าแปลกแนวดีนะฮะแหวกแหวกดีครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะจัดปืนก่อนเลยละกันนะครับเอาเป็น เอส เอ็ม จี พี เก้าสิบ เรายังเล่นไม่ได้เหรอเนี่ยเงื่อนไขในการปลดล็อกนะครับทำการสังหารคนด้วย เอส เอ็ม จี ห้าสิบ ครั้งนะครับผมตอนนี้ผมมีหกทับห้าสิบเราต้องไปจัดการคนทั้งห้าสิบคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปจัดก่อนเลยละกันเราก็มาที่โหมดนี้เลยครับผมต่อสู้ hotspot ยืนยันแล้วก็ลุยเลยครับเราต้องใช้ เอส เอ็ม จี ฆ่าทั้งหมดห้าสิบคน เกมเดียวก็ได้แล้วเปล่าวะเอาเราเปลี่ยนปืนไงนี่โอ้เราไม่ได้จัดปืนมานะครับงั้นก็ไม่เป็นไรเวกเตอร์แบบไม่ต้องแต่งกันเลยก็ได้นะไปอันนี้ก็จะเป็นเวกเตอร์ Indigo นะครับบอกเลยว่าก็ได้อยู่สีสวยอยู่นะครับผมเข้ากับตัวละครเรามากน้องเลนไปเลย แล้วความไวมันแบบความไวมันแบบไม่ได้วะ ไปเฮ้ยอ่าเดี๋ยวก็คุมได้เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน อุ้ยอะไรอะวอลไฟ โคตรเท่ เฮ้ย อย่า เฮ้ย อย่าเอ้ยยังรอดอยู่อ่ะยังรอดยังรอดกลางสงคราม อ่ายิงไม่โดนแต่ก็ได้อยู่ยิงไม่โดนแต่ก็ได้อยู่ ว้าว ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม นัวเกมมิ่งเฮ้ย โอ้โหไม่ให้ยิงไม่ให้ยิง นี่เนี่ยไม่ให้ครับไม่ให้ครับ
Wait for me to reload.
เฮ้ยวอลไฟมันอืม
Enemy hit.
เฮ้ยเอาไม่ตาย เอาไม่ตายไม่มีตัวไหนตายเลยทีนี้เอา เออได้อยู่ถึงจะยิงเป็นแม็กก็เถอะแต่ก็มีโดนบ้าง ไปอีกหนึ่ง ยืนเฉยเหมือนจะ เอ เอฟ เค อ่าถ้าได้ พี เก้าสิบ มามันน่าจะหนุกมากแน่ๆเลยแต่ต้องรอก่อนครับ พี เก้าสิบ ผม อืมมันต้องรอ พี เก้าสิบ ตัวเองมาก่อนว่ามันจะมันกว่าเวกเตอร์ขนาดไหนวะ มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง
Target location. Wait for me to reload.
โอ้ วอลแม่ง เดี๋ยวนี้โดนยึดโดนยึด นี่แน่แล้วก็วอลไปเลยปิดรู อยากมาก็ต้องมาทางนี้นะครับเฮ้ยขึ้นได้ด้วย เออโดนลาดโดนลาดเอ้ย เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายหนึ่งได้อยู่ ได้อยู่แต่หัวใจเต้นแรง โอ้โอเคได้อยู่ได้อยู่ผมเจอตัวละ ยิงได้ป่าวะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ปืนมันดีด เอส เอ็ม จี ยิงระยะนี้ ไม่ได้วะ นี่แน่เจ็ดเก้าศูนย์โอเคสวย รอบนี้แหละ พี เก้าสิบ ของเราจะได้เฉิดฉายสักทีสามสิบเจ็ดคิว โอเคมาครับผมเราก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ พี เก้าสิบ นะครับเราก็ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์แต่งนิดหนึ่งนะครับว้าวไม่ว่าเราจะใส่อะไรไปนะครับมันก็จะกลายเป็น skin หมดเลยอ๋อยกเว้นส่วนนี้ส่วนนี้คือจุดอะไรวะเนี่ยกิฟมือ แล้วอันนี้คืออู้เลเซอร์แบบ แดงอ๋อมันก็ต้องปลดล็อกของแต่งไปเรื่อยๆเนาะ holo ของมันนี่แหละครับไปสำหรับเกม Blood Strike นะครับสำหรับมือถือใครที่ไม่แรงก็สามารถเล่นได้นะครับอย่าลืมไปลองโหลดเล่นกันนะครับลิงก์ดาวน์โหลดได้ใต้คลิปเลยนะครับผมนี่ พี เก้าสิบ ของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสีแดงๆม่วงๆคาริโก้บวกกับ BloodCrystal นะครับผมมันจะออกแดงๆอย่างนี้เลยนะฮะ เทอยู่เทอยู่แต่ว่าความไวมันไม่ได้เลยผมรู้สึกได้ตั้งแต่เข้าเกมมาละนะขอขอลองปืนหน่อยแล้วกัน ลูดหนึ่งลูดอุ้ยโอ้โหโดนลัดกระสุนเยอะด้วย เออลูกเยอะแต่ว่ายิงไม่โดนเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้หนึ่งคนเห็นปะ นี่แน่ลูกเยอะลูกเยอะไม่ต้องโหลดครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่วะเอ้ยไม่ตายเหรอ อ่ะได้อยู่ได้สองเลยอุ้ยได้โอ้โหเวกเตอร์เอ้ยไม่ใช่ พี เก้าสิบ ได้อยู่ครับไป reload เลยระหว่างนี้เราก็ยึด wall รอเลยครับไป ยึดพื้นที่เอ้ยหลังเออเอามันเกิดสับที่เกิดมันสับที่เกิดไม่ได้ไม่ได้อุ้ยไม่ใช่อันนี้เพื่อนเราโอ้ยโอ้ยหลัง เฮ้ยปุ๊บอ่าไม่ทัน ตายหนึ่ง ตายสองโอ้เอาเรื่องลูดเอาลูดเอาอย่างเดียวเลยครับสำหรับ พี เก้าสิบ นะฮะ เฮ้ยไปไหน ตายหนึ่งอุ้ยลูกหมด โอ้ยหลังลูด ตาย ตายเอาเรื่อง พี เก้าสิบ โคตรมันมีไฟวอลครับ เฮ้ย แล้วจังหวะนี้ผมจะสวนแต่มันตายก่อนโอเครอดอยู่เออ โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง พี เก้าสิบ โคตรมันเออ อ่าโอ้โหเจ็บทุกตัว ไม่ต้องโหลดแล้ววิ่งต่อ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ นี่เลยไม่ต้องโหลดวิ่งต่อวิ่งต่อเอาอันนี้มึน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 เอาตายเอ้ย ผมนี่ละมึนมึนไหมล่ะมึนไหมล่ะ เขาเรียกว่าจังหวะนี้จะสวนยังได้อยู่ครับ ไม่ต้องโหลดเลยไม่ต้องเล็งด้วย <laughs> โคตรนิ่งโคตรตรงเออ โหลดอยู่โหลดอยู่ขอร้องขอร้อง เออได้อยู่หันจะสวน เออผมจะสวนเพื่อนช่วยดีมากเพื่อนตรงนี้มีกองตายหนึ่ง ตายสองโอ้โหโคตรสุด พี เก้าสิบ โคตรโกง วอไปทำไมไม่รู้แต่วอก่อนเพื่อความเท่ มานี่ดิ เฮ้ย โอ้โหใครมาจะเอาลงล่ะทีเนี้ยฮะ เฮ้ย ไม่ทันนะเฮ้ยอันนี้เพื่อน เฮ้ยมันโดนยึดโดนยึดเพื่อน เออได้อยู่ครับได้อยู่ยังรอดอยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยึดอยู่ยึดอยู่ ยึดอยู่ยึดอยู่ยึดอยู่โอเค เฮ้ย เฮ้ยโดนอะไร เอาลูกหมด no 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 เออ อะไรวะน่ะไม่ใส่ลูกให้เสร็จสักทีไปต่อแล้วกันไปต่อ ขึ้นข้างบนเหรอขึ้นข้างบนเอา เอาเอาอะไรอ่ะ อ๋อเอาแล้ว เฮ้ย นัวไปหมดเลยว้า มันนัวมั่วไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้ P เก้าศูนย์ระยะไกล เออจนตาย ผิวเหรอเออ อันนี้ไงผิวผิวเหรอ ผิวเหรอพยศเก็บสองเฮ้ย พยศเก็บสามยังครับยังเพื่อนเอาเฮ้ยในนี้มีหนึ่ง เนียนหนอเนียนหนอ เนียนไหมล่ะว้ายเออ ช่วยกันยึดเพื่อนช่วยกันยึด ลูกซองเหรอ P เก้าสิบก็ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้ว The best ครับยิงได้ทุกระยะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอ้าแล้วมันกดยิงไม่ได้เหรอ มาหนึ่ง ลูกซองกันทั้งแมปเลยเหรอทีมนู้นน่ะเอ้ย ลูกซองกันทั้งทีมเลยเปล่าฮะยึดที่ต่อครับ โอ้ยสมุดสุดใจโลสันหันสุดอะไรวะ วอ เออ แต่ยังไง P เก้าสิบก็จุ๊บมั่วเลยครับดีกว่าเยอะลูกห้าสิบนัด เอส เอ็ม จี รูดปืดรูดปืดนี่รูดหายรูดหาย รูดหายรูดหายไม่ได้ทุกระยะขนาดนั้นหรอกแต่ก็เล่นได้อยู่ในระยะไกลๆโอเค เล่นจนเวลาหมดนะครับรอบนี้ไม่ค่อยมีการยึดพื้นที่อะไรกันเท่าไหร่เลยนะฮะแต่ก็สำหรับปืน P เก้าสิบ ก็หูห้าสิบเอ็ด kill โคตรสุดห้าสิบเอ็ด kill สำหรับปืน P เก้าสิบ ผมติดดาวเลยดอกเนี้ยติดดาวครับนี่โคตรเท่เอาเป็นว่านะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับก็ไปสามารถโหลดได้ในลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับโทรศัพท์มือถือที่มีพื้นที่จัดเก็บแค่หนึ่งจิกก็สามารถโหลดเล่นได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย